Once I was seven years old, my mama told me, go meet your friends and friends or you'll be lonely. Once I was seven years old.
สวัสดีครับ สวัสดีชาว MAOKUMA ทุกคนด้วยนะครับนะก็วันนี้นะครับเห็นหน้าเดสก์ท็อปแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจแปลกไหแปลกหำอะไร นะครับก็วันนี้มาสอนลง mod gta อีกแล้วนะครับ ซึ่งมีน้องๆขอมานะครับ skin นะฮะ skin เอ่อคิริโตะนะฮะที่ผมใช้ในคลิปย้อนเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูนะครับคลิปนี้นะฮะเห็นน้องๆอยากได้กันมากครับโอ้โหทักมาทั้งเพจทั้งเอ่อคอมเมนต์ใน YouTube นะครับแล้วก็มีหลังไมค์มาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเอ่อลงนะครับเอ่อเจ้าตัวคิริโตะตัวนี้นะครับแล้วก็มีลิงก์โหลดให้ที่ด้านล่างเลยนะครับอย่าลืมเอ่อผ่านสามวิกับห้าวิให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะก่อนที่จะเริ่มครับอ่าเรามาทำ กิจกรรมไม่ใช่กิจกรรม ชีวิตประจำวันไม่ใช่คลิปประจำวันของพวกผมนะครับนั่นก็คือกระทืบไลค์ครับผมกระทืบไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับคลิปนี้นะครับจะได้มี mod ต่อไปมาสอนให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ขออีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ Fanpage กันด้วยนะโอเคนะก็ จัดเลยดีกว่าครับผมมา ก็วิธีลงนะครับก่อนอื่นก็ต้องมี gta นะครับตอนนี้ gta ผมยังไม่มี Clio ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่า ก็ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับทุกไฟล์ในนี้ใครที่ยังไม่มีไอโปร gta ไอตัวนี้นะครับนะไปโหลดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างผมมีให้โหลดเลยนะครับที่เขียนว่า เอ่อลิงก์เขาเรียกอะไรนะลิงก์ mod ที่ใช้ในคลิปนี้นั่นเองนะครับนะ โปรแกรมที่ใช้ในคลิปนี้นั่นแหละ นะครับ ก่อนอื่นให้ลงให้เราลง Clio ตัวนี้นะครับ Clio สี่ Setup นะครับ คลิกเข้าไปก็กด yes นะครับกด English นะฮะกด next เข้าไปนะฮะแล้วก็กด หาว่าเกมเราอยู่ไหนนะครับเกมผมอยู่ได้ E นะฮะ gta San ตรงนี้นะครับ เอาอะไร error ช่างมัน นะครับโอเคกด next ไป อ่า next อีกแล้วก็ติ๊กสองอันนี้ออกไปนะครับนะโอเคอ่าพอเรามาดูในตัวเกมครับ เรามาดูในตัวเกมครับอ้าว Clio ไม่ขึ้นครับไอชิปหายครับ <laughs> ไปลงตัวผิดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหไปลงอันผิดจริงด้วยครับโอเคเอาใหม่ นะครับมาเอาโอเคโอเคผมขอเอาใหม่เอาใหม่ อ่าน่าจะทำเป็นกันแล้วนะ โอเคนะ gta san นะครับ gta san จุ๊บจุ๊บจืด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  โอเคจืด ติ๊กออกติ๊กออก finish เข้าไปดูอ่า Clio มาแล้วนี่นะครับยังไม่มี mod อะไรเลยนะครับนะ ก็โปรแกรมที่จะใช้อีกก็คือนี่ครับผม skin ตัวนี้นะครับนะ อ่าก่อนอื่นครับไอ้ก๊อปหนึ่งสอง สามสี่สี่ไฟล์นี้นะครับคัดลอกไปนะครับไปไว้ใน Clio นะครับนี่ในไฟล์ Clio เลยนะวางลงไปครับ อ่าแล้วก็ออกมาเออไม่ใช่ก๊อปอีกตัวหนึ่งครับตัวบนสุดนะครับ คัดลอกครับ ไปที่ Data ครับผม วางลงไป โอเค อ่า เรียบร้อยนะครับ วิธีลง skin แต่ skin คิริโตะยังไม่อยู่ในตัวเกมนะครับ ตอนนี้ เราต้องใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะฮะเพื่อจะเอา skin มันเข้าไปนะครับ ก็คือ ไอ เอ็ม จี ทู นะฮะ กดไปมันจะ error แบบนี้ช่างมันนะครับนะอ่ามันจะโหลดมาแบบนี้ ก็กด Open นะครับ อ่าไปที่คอมไม่ใช่ไปที่ตัวเกมของเรานะครับ อยู่ที่ของผมอยู่ที่ ได E gta San อันบนนะครับ ของผมมี สอง อัน อันที่ สอง ไว้เล่น อันแรกไว้เล่นออนไลน์ อันที่ สอง ไว้ลง mod นะครับนะ โอเค เข้าไป ก็มาที่ Clio ครับ อ่า นี่จะมีตัว skin อยู่นะครับ เปิดเข้าไป อ่า นี่วิธีลง skin ตอนนี้มี skin อยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ skin sin กับ skin ที่มันแถมให้ตอนแรกเลยนะครับ อ่า เราจะมาลง skin กันครับ นะ skin ผมอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ นี่นะครับ skin นะครับคริโตนะฮะ คริโตเวอร์ชันเท่นะครับนะ กดนี่ครับผม component component นะฮะ อ่านอะไรก็ได้ แล้วก็ add เข้าไปนะครับ มาที่เดสก์ท็อปครับผม ของผมไว้ที่เดสก์ท็อปนะ อ่า skin คริโตอยู่นี้นะครับ ลงอันบนก่อนนะ อันที่มีจุด ดี เอฟ เอฟ นะครับ ลงอันนี้ก่อน เปิด อ่า มันจะเข้าไปแล้ว แล้วก็กด add ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาตัวไฟล์ที่ ที เอ็กซ์ ดี เข้าไปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ไม่ต้องมี save มีอะไรนะ ออกไปได้เลยนะครับ วิธีลง skin เสร็จไปแล้วนะครับ แต่ผมมีอีกอย่างหนึ่งมาให้นะครับ นั่นก็คือ เอส ยู ดี นะครับ ใครที่ไม่รู้จัก เอส ยู ดี ก็คือ เอ่อ หน้าต่างที่อยู่เป็นแถบเลือดอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบ Sword Art Online นะครับ คล้ายๆ Sword Art Online นะ เออมีอยู่สองไฟล์นะครับ อ่า อันแรกให้ลงไฟล์ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น เอช ยู ดี แบบ gta V นะ ก็ วิธีลงก็ง่ายมากนะครับ อันนี้อะไรไม่มีอะไร <laughs> โอเค วิธีลงก็คือ เอ่อ ก๊อปทั้งสองไฟล์นี้ไปครับ คัดลอกไปครับ อ่า ไว้ในหน้า gta เลยครับ หน้านี้เลย วางไป โอเค ตอนนี้เป็นแค่ เอส ยู ดี gta V นะครับ แต่ผมจะลงแบบนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูเลย นะครับ นี่นะครับ อ่า เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบบใน Sword Art Online นะฮะ คล้ายๆแบบ จี จี โอ นิดนึงนะครับ อ่า เข้ามาแล้วก็โฟลเดอร์อันนี้ครับ วางทับไปเลยครับ โอเค กดทับไป อ่า เรียบร้อยครับผม เสร็จสิ้นภารกิจพิชิต gta โอ้ ลมขึ้นครับ <laughs> แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันครับ ไป ไปดูกันเลย โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ ตอนนี้อยู่ในตัวเกมนะครับ ตอนนี้ผมมีปัญหานะครับ เอช ยู ดี มันไม่ขึ้นนะครับ ที่ด้านข้างนะครับนะ เมื่อกี้มันยังขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะ ผมก็เอ่อ เปิดอยู่นะครับ เอช ยู ดี นะ แต่ไม่รู้ทำไมมันไม่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่นะครับ โอ้โห นะครับ เสียเฟลกันเลยทีเดียว โอ้โห ปรับแล้วไม่ขึ้นนะครับ ของน้องๆจะขึ้นก็ได้นะ ลองลงดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าของพี่ไม่ขึ้น แต่ว่าพอเล็งนี่จะเป็นแบบนี้นะครับนะ จะเป็นสีฟ้านะครับอ่าแปลว่า เอช ยู ดี เนี่ยลงสำเร็จนะครับ นะ แต่ว่าพอกดอะไรแบบนี้มันไม่เป็นอะไรเลยนะครับนะ โอเคก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราจะมาโฟกัสกันที่ skin นะครับ โอ้ยแก๊งแก๊งเกย์ แก๊งเกย์มา แก๊งเกย์ ว่าไงว่าไง จะเล่นเหรอครับ จะเล่นผมเหรอครับ โอ้โหกูเล็งยากมาก โอ้โหหมดแม็กหมดแม็กด้วย โอ้โหขอเปลี่ยนปืนเลยครับ ไม่ไหวนะครับปืนนี้ นะ โอเคมันไปเอารถคนอื่นแล้วครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู อ่า skin กันนะครับ โดยการกด tab แล้วก็เลื่อนลูกกิ้งนะครับนะ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ นี่ skin ผมนะครับไม่เกี่ยวนะ นี่ตัวนี้นะครับโอ้โห นะครับมีน้องๆขอมาเยอะมากนะครับ นี่มาดู นะครับ โอ้โหเท่ไหมล่ะเท่ไหมล่ะนะ ดูตาครับตาเป็น <laughs> ตาเป็นคาเนกิกันเลยใส่หน้ากากคาเนกินะฮะแต่ที่จริงแล้วมันคือคิริโตะในคาบคาเนกินั่นเองนี่ครับ โอ้เป็นตัวที่เท่มากนะครับไม่รู้ผมจะเล่นอะไรดีนะครับในตอนนี้นะฮะผมมาเกียนเล่นละกันนะครับเอาตัวคิริโตะนี้มาเกียนเล่นนะครับสัก สักห้านาที นะครับอ่ะผมจะเล็งหัวมันนะครับ โอเคโหแม่นอยู่นะเนี่ยเงินลุยนะครับไอ้พวกนี้นะครับ พวกขายยาฮะพวกขายบ้อง นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมอยากแก้ อี เอ็ม ดี <laughs> ไม่ใช่อยากแก้ไอ้นี่มากเลยนะครับนะ แต่มันแก้ไม่ได้นะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ขอรีได้ไหมโอเครีไป โอ้โหขนาดรีแล้วนะยังไม่ขึ้นเลย นะครับโอ้โห ซับไตเติล โอเคช่างมันละกันนะครับ นะโอเคขอเล็งให้เป็นแบบนี้ก็พอแล้ว แหมว่าไงล้นเนี่ยยิงแม่งเลย นะครับ โอ้โหกะหรี่ป๊อปสวัสดีคุณตำรวจผมเหนื่อยนิดหน่อยคุณตำรวจนะ ผมขอเอาไว้นี่มาเกียนดีกว่า นะครับดูหน้าเมนูอะไรมันก็เปลี่ยนด้วยนะเป็นอักษรของ gta V นั่นเอง นะครับ ขอเอาอันนี้มาเกลียนดีกว่านะคุณตำรวจนะ โอ้โห อะไรเนี่ยเอาเอาคุณตำรวจมีเรื่องเลยครับ โอ้โห หน้าต่างเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตูมตูมเลยครับโอ้โหสองดาวเลยครับ เจ็ดเค ไอชิบหาย โอเค หาของหาของเบายิงก่อนนะฮะ โอเคครับไป มามานะผมจะลองถล่มดูแล้วกันเดี๋ยวผมขอเล็ง sniper ดีกว่านะ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ มันจะขึ้นเป็นแบบไหนนะครับ โหเออดีครับดีเหมือนกันนะครับเนี่ย นะโอ้หัวขาดกันเลยทีเดียวนะครับ What the fuck ขอเปลี่ยนปืนก่อนดิเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนอ้าวชิบหาย โอเคกด N เปลี่ยนปืน มา อะไรอะไรครับคุณตำรวจครับนี่หัวขาดหัวขาดในหัวขาดในเลย นะมาดิมาดิ เอาดิ เอาดิมึงเอาดิ นี่ยิงไปสามดาวแล้วครับตอนนี้ โหสัตว์ยมบาล เอฟ ซี ยิงไป เออโหโหอะไรอะไรนี่ ผมไม่โดนไม่โดนโอ้โหไม่โดนอีก เอ้า อะไรวะเอ้า เอ้าเออเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป นี่มี slow motion ตอน ไอ้นี่ด้วยนะครับตอนเปลี่ยนปืนนะฮะ เอาอะไรดีวะเอานี้ดีกว่า นะมันได้วิ่งได้ด้วยนะครับ นะผมตายเมื่อไหร่คลิปนี้ก็จบเมื่อนั้น <laughs> นะครับตามนั้นนะ อะไรครับพี่บ่าวอะไรครับ ฮะ จะเล่นผมอย่างเดียวเลย นี่นี่ โอ้โหปาดหน้ากูขี่เฮลิคอปเตอร์ปาดหน้ากูไม่เกรงใจกู ไอ้หำน้อย โอ้โหเป้ามัน <laughs> เป้ามันเล็งยากมากเลยครับ เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จริงๆแถบเลือดมันต้องขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ทำไมไม่ขึ้นนะฮะ บั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย What the fuck เครื่องบินอีกลำเหรออยู่ไหน เฮ้ยอยู่อยู่ไหน อยู่บนหัวกูหมันเลย ใช่เลย เครื่องบินนักข่าว เครื่องบินนักข่าวเหรอครับโอ้ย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  อ้าวตายครับอ่าตาย <laughs> ตายเลย ขึ้นภาพขาวดำกันเลยทีเดียวนะครับ กระโดดรัวๆครับไม่อยาก จะพูดอะไรมาก นะ โอเค ขอดู map ดิ map map เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันผมมาเล่นขำๆนะครับเห็นน้องอยากได้กัน skin ตัวนี้นะ นี่พออยู่กลางคืนแล้วเท่มากนะครับ นะ โอเคก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์กันด้วยนะคลิปนี้อุตส่าห์แจกแล้วนะครับเดี๋ยวมีตัวอื่นมาแจกเรื่อยๆนะครับนะมีตัวเท่ๆอีกเยอะนะครับนะก็ คลิปที่แล้วผมเห็นผมเล่น Minecraft ไปแล้วนะก็เป็นไงกันบ้างนะครับก็เม้นได้ในช่องนี้เลยละกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ชอบไลค์แชร์กดแชร์ผมรักผมมาเล่นอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามผลงานผมต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ See you later แล้วเจอกัน
We were staying in Paris. We were staying in Paris. We were staying in Paris. We were staying in Paris.